นอนเล่นกับแม่งามใจ นอนเล่นกับแม่งามใจกับน้องน้ำว้า น้องน้ำว้านอนหลับปุ้ย น้องน้ำว้านอนหลับปุ้ย แม่งามใจก็นอนปุ้ย หลับปุ้ยเลย หลับปุ้ยเลย นอนเว้นกัน ไปนอนน้ำกินยาอิ่มไปนอนน้ำมาแล้วมันนี่มานอนเว้นกัน นอนกลางวัน นอนเล่น กับน้องน้ำว้า กับแม่งามใจ น้ำว้ารับแล้วรับปุ้ยแล้ว ยามเที่ยงยามบ่าย นอนเว้นสบายเฉิบเลย มื้อนี้นอนง่ายน้ำว่า รับโกนขอกขอกขอกเลย มันเอามาเล่นน้ำเพียน้ำนอนน้ำนอนดีหลายเช้าเดียวก็นอนโกนขอกขอก เป็นความสุขของคนเลี้ยงควายความสุขของ คนบ้านนอกคนอีสาน